สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับ อ่ะอยู่กับผมครับฟาร์มเจริญทรัพย์ครับ อ่าวันนี้บรรยากาศดีนะครับอ่า บรรยากาศช่วงบ่ายนะครับ ปกติแดดจะร้อนนะครับ ลมเย็นสบายนะครับ ครึมๆหน่อย ก็เป็นอีกหนึ่งวันครับที่ส่งของ ไม่ทันนะครับ ก็ ยกเลิกบัตรรูด ไป เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ได้เกือบหนึ่งเดือนแล้วเลยครับ ที่ตามในคลิปนะครับ เพราะว่ายอดมันเยอะ อ่า เห็นไหมยกเลิกบัตรรูดก็ยังขายดีครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเรา รู้จักนะครับตีตลาดได้แล้วนะครับ อ่า ขึ้นชื่อว่า ร้านวัสดุก่อสร้างแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ก็ อ่า ดังแล้วครับ กระจายภายในสี่ตำบลนะครับ สามารถที่ทำให้คนรู้จักได้เพราะว่าแจกเสื้อก็ไปก็เป็นพันตัวแล้วนะครับ อ่า ก็ลงทุนนิดนึงครับ ลงทุนนิดนึงก็แจกเสื้อให้ช่าง อ่า ให้ช่างให้ลูกค้า ช่วงแรกๆนะครับ ก็ ตัวละสี่สิบ บาทนะครับ ก็ ลงทุนนิดหน่อยแกแต่ก็เป็นผล ระยะยาวนะครับ ตอนนี้จน ทำให้คนรู้จักมากมายครับ โทรมาสั่งของทุกวันแล้วก็ แน่นทุกวันเลยนะครับนี่ เงินสด สบายใจนะครับ ก็ ยกเลิกเป็นที่เรียบร้อย อ่า พองานเยอะๆก็ตอนนี้ลูกน้อง <laughs> ลาสองคนครับ เมื่อวานก็ส่งปูนทั้งวัน หนักครับเหนื่อย ก็ให้ลาสลับกันไปนะครับ ว่าลูกน้องอยู่ สี่คนนะครับ สี่คนลูกน้องสี่คนนะครับ วันนี้มาสอง นะครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับ ค่อยขยับขยายครับ รถขนส่งเรามีอยู่สามสี่คัน คันใหญ่คันหนึ่งคันนี้ครับ เจ้าม้าขาวของเรามาใหม่นะครับคันนี้ก็ขึ้นของรอ คนงานนะครับ ก็ อันไหนช่วยได้ก็ช่วยนะครับ จะไปส่งเองก็ยัง ไม่ได้เพราะว่ามันต้องดูลูกค้าทางนี้นะครับ แต่ ก็พยายามทำให้เร็วที่สุดนะครับ ก็ขึ้นของรอก็ คนงานมาปุ๊บก็จอดรถปุ๊บ ขับคันนี้ไป แล้วก็เราก็ตักของใส่อีก คันนะครับ เป็นสเต็ปของร้านนี้นะครับ ก็คือ จะส่งให้เร็วที่สุดนะครับ แต่ที่แน่ๆก็ส่งเร็วในตัวอำเภอแน่นอนครับ เร็วกว่าแน่นอน นี่ก็ขึ้นของคนเดียวเหนื่อยแล้วนี่บล็อกห้าร้อยก้อนครับ สั่งบล็อกนี่จะนานหน่อยนะครับ ขึ้นหนัก บล็อกขึ้นนานกำไรน้อยนะครับ แต่ก็ต้องส่งนะครับนี่ จะหมดแล้วครับนี่ ส่งวันละพันห้าร้อยครับ ดูนะครับ คันนี้ใส่ได้หกร้อยก้อนนะครับนี่รีโว ใส่ล้อเดิมนะครับ ล้อเดิมแล้วเรียบร้อย แม็กแตกครับ รถมันแรงครับผม ส่งด่วน อ่าคันนี้ก็รอนะครับรอคนงานมาคนหนึ่ง สลับกันไป เวลาเราจะใส่ทรายเราต้องเอาเครน มาด้านหน้านะครับ เพื่อกันลืมอันตรายนะครับเวลายกดำนะครับ อย่าไปชนนะครับ ถ้าเราใส่เสาเราจะเอาเครนไปข้างหลังนะครับอ่ากันยกอ่าเห็นไหมกัน กันคนละอย่างนะครับ ถ้าใส่ทรายใส่หิน เราโยกมาข้างหน้าไว้เลยนะครับ เพราะว่าเราต้องไปดั้มทราย โอเค ประมาณนี้นะครับ ขายไปเลยครับขายอุปกรณ์ก่อสร้างครับ ไม่มีจนนะครับถ้าไม่เล่นการพนันนะครับถ้าไม่ติด อบายมุข ค่อยๆไปนะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ ออกมาแล้วครับนี่ เราสลับไปครับเดี๋ยวผมจะขึ้นสองขึ้นทรายไว้ คันนี้ก็คันแรงเหมือนกันเปลี่ยนคาดไปสองครั้งแล้วครับนี่ คนงานเลียอย่างเดียว <laughs> เลียคาด โอ้ควันดำด้วยครับโอ้สงสัยจะหมดหลายบาทครับ ก็ตามสภาพนะครับ รถมันแรง งานด่วนด้วยครับจวด พอ ไปตาเจริญทรัพย์เด้อ ไปตาเจริญทรัพย์เลย นี่ แต่ผมจะขึ้นของรอไปยายจังหวะ ไปเลยจ่าเจริญทรัพย์ ให้ทางนู้นแหละให้เขางัดให้เราก็ มีคนงานเขาทำอยู่นั่นแหละ หรือยังไงไปกับพนิดบ่
ไปแล้วไม่มี
เออไปไปเดี๋ยวผมจะขึ้นของรอ ไปแป๊บหนึ่งอืม แล้วรีบมาจะไปบ้านบ้านไอ้พูนไอ้ พูนซับด้วย อ่าต้อง ต้องแบ่งงานให้ได้นะครับไม่งั้น จะจะจะช้านะครับ ต้องยกลงปูนช่วยงัดคนหนึ่งนะครับข้างบน อ่า อันไหนช้าได้ก็ช้าก่อนอันไหนเขารีบเขาก็อ่ะ ตามสเต็ปไป ช้าหน่อยเร็วหน่อยก็ไม่ว่ากันครับก็เร่งให้ เต็มที่สุดนะครับให้ดีที่สุดนะครับ อ่าขอบคุณสำหรับ เอฟ ซี นะครับที่ โทรเข้ามาถาม การค้าขายของผมนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ก็พยายามจะแชร์ความรู้ ที่ผมได้ แต่ละวันนะครับ ก็แชร์ให้เป็นประสบการณ์ ตั้งแต่โดนบัตรรูด ตั้งแต่โดนภาษี จนมาถึงทุกวันนี้ยกเลิกบัตรรูดแล้วครับ ขายเงินสดนะครับ ไม่รู้จะโดนอะไรต่อไปก็ค่อยดูครับ ก็มันน่าจะไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่าเงินมันไม่ได้เข้าระบบ ไม่ต้องเข้าสรรพากร ไม่ต้องปวดหัววุ่นวายครับ อ่า ก็คอยดูครับว่าจะเป็นยังไงเพราะว่าผมยกเลิก ไม่รู้จะยังไงนะครับ ยกเลิกไปแล้ว อ่า ส่งไปทางไลน์เรียบร้อยนะครับ เพราะว่า ทางพาณิชย์เขาให้แจ้งไปทางไลน์นะครับ กับบรรยากาศดีๆครับวันนี้ เย็นสบาย ไปเลย ขับนิ่มสบาย แอร์เย็นฉ่ำ หล่อจริงๆเลย แต่แถวนี้แคบนะครับ ต้องต้องระวังต้องดูด้วยครับว่าจะไปที่ไหน ถ้าไปที่แคบก็ต้องคันเล็กนะครับ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ขอ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นของให้คนงานก่อนครับ เดี๋ยวก็เตรียม ส่งงานต่อครับผม อันนี้อาจจะค่ำหน่อย ครับ สวัสดีครับ